สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ วันนี้ มาตามคำเรียกร้องนะครับ ขออภัยที่เสียงไม่พร้อมนะครับ ขอใช้คลิปนี้เป็นสื่อสำหรับนักเรียนและผู้ปกครองชั้นประถม ที่จะเข้าทำการบ้านออนไลน์ทุกคนนะครับ รวมทั้งนักเรียนมัธยมด้วยนะครับ การเข้าเรียนของนักเรียนนะครับ เราจะเข้าโดยใช้ Student Dashboard นะครับ แล้วเราล็อกอินเข้าระบบนะครับ หลังจากนั้นเราจะเข้าสู่หน้าพื้นฐานของนักเรียนนะครับ ในบทเรียนออนไลน์เราจะดูตารางสอนของเราได้ดังนี้นะครับ ในการเรียนตารางสอนเราจะเห็น ตารางเรียนคาบพิเศษด้วยนะครับ วันศุกร์ด้วย คาบเรียนพิเศษต่างๆนะครับ รวมทั้งตารางเรียนประจำวันนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นสัปดาห์ที่ 2 ตารางเรียนจะยังไม่อัปเดตนะครับ แต่ถ้านักเรียนอยากดูเนื้อหาย้อนหลัง นักเรียนสามารถดูได้ที่บทเรียนออนไลน์ย้อนหลังนี้นะครับ เมนูจะขึ้นอยู่ ก็จะมีเนื้อหาในส่วนที่นักเรียนได้เรียนไป ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของการบ้าน นักเรียนประถมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนมัธยมนะครับ คุณครูหลายท่านได้ใช้การ สั่งการบ้านออนไลน์แล้วนะครับ อย่างกรณีของนักเรียนประถม 4 นักเรียนทุกคนจะเข้าโดยใช้ งานมอบหมายนี้นะครับ แล้วก็เข้าที่การบ้านออนไลน์นะครับ เมื่อนักเรียนกดเข้าที่การบ้านออนไลน์แล้ว จะมีการบ้านที่คุณครูสั่งค้างอยู่ เช่น การบ้านในวิชา สุขศึกษา คุณครูจะบอกไว้นะครับ พร้อมทั้งมีไฟล์แนบให้นักเรียนนะครับ นักเรียนสามารถ นำไฟล์แนบนี้ลงไปทำในคอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือจะปริ้นออกมาแล้วทำในใบงาน แล้วถ่ายเป็นรูปภาพส่งครูก็ได้ หรือจะทำเป็น Word แล้วพิมพ์ใน Word แล้วแนบไฟล์ Word ส่งก็ได้ ช่องทางการส่ง อยู่ตรงนี้นะครับ นักเรียนก็กด แนบไฟล์ไปนะครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ที่เราจะส่งนะครับ สมมุตินะครับ ผมเลือกไฟล์นี้มาปุ๊บ มันจะมีไฟล์แนบขึ้นมา แล้วเราก็พิมพ์ว่า เป็นการบ้านวิชาอะไรนะครับ สมมติวิชาสุขศึกษา แล้วก็เราก็กดบันทึกไปนะครับ การบ้านมันก็จะแนบมาอยู่ในนี้ คุณครูผู้สอนจะเห็นการบ้านที่นักเรียนส่งนะครับ แต่ในกรณีนี้ผมส่งไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นงานที่ ไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวนักเรียนจะโดนตำหนินะครับ ก็ขออนุญาตปิดก่อนนะครับ ก็จะไปทำการบ้านวิชาอื่นต่อไปนะครับ แต่ละวิชาก็จะมีการ แนบไฟล์มาให้นักเรียนนะครับ นักเรียนสามารถปริ้นออกไปก็ได้ หรือเซฟลงไปก็ได้นะครับ อย่างในกรณีนี้ เราก็คลิกขวา แล้วเราก็ save as ไปได้นะครับ ไฟล์ก็จะมาอยู่ในเครื่องนะครับ ก็ได้ทั้งสองทาง นะครับ เมื่อนักเรียนส่งการบ้านเสร็จ การบ้านจะไปแจ้งเตือนอยู่ในหน้าของคุณครูเองนะครับ ก็ฝากคุณผู้ปกครองช่วยติดตามการบ้านของนักเรียนด้วยนะครับ ก็พบกันใหม่ ขออภัยสำหรับเรื่องเสียงด้วยนะครับ วันนี้ผมเป็นภูมิแพ้นิดหน่อย สวัสดีครับ